มาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างคุณผู้ชมนะครับมาในเรื่องราวของ
ค่ะอืม
ลอตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าพ่อน้ำสองอย่างคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ายิ้มหน้าบานกันเลยทีเดียวนะครับโชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลงวดวันที่ 1 มีนาคมนะครับหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประกาศออกมานะครับงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับเจ้าพ่อน้ำสองเนี่ยอย่างคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับก็ออกมาโชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทันทีคุณผู้ชมงานนี้นะครับทำเอาเจ้าตัวเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถูกเลขท้าย2ตัวนะครับก็คือ07นั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเลขนำโชคในพศ เดือนเกิดของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเลยก็ว่าได้นะครับงานนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับเข้าไปแสดงความยินดีบอกแล้วว่าถ้าใครอยากถูกลอตเตอรี่เนี่ยต้องเข้าไปติดตามคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าพ่อน้ำสองเนี่ยคือเขาให้ทุกงวดนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะดูแล้วก็ตีกันเอาเองว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะตีเป็นตัวเลขอะไร
อืม เออ แล้ว007เนี่ยคนถูกเยอะมาก
ใช่
นี่พี่อ๋อมสกาวใจเนี่ย229ใบ
เห็นไหม อูก็เยอะนะ
คุณ 07
สูง7เลขท้าย2ตัว 4,000 ใช่ไหมเธอ
ไม่รู้ว่าฉันไม่เคยเล่นอ่ะ
ลอตเตอรี่อ่ะ
แต่ 229ใบอ่ะคุณเยอะมากๆหรือว่าจะมีใครอีกอ่ะที่ถูกเลขอื่นๆเนาะพี่มัมราคอนิกอันนี้ก็14งวดติดแล้วนะ
พี่สุถูกไหมสุนารีงวดนี้ถูกไหมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ว่าที่เห็นประกาศกันออกมาเนี่ยดาราหลายคนถูกกันเยอะนะคะแต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมเขาซื้อเยอะ
เนาะ ใช่เนี่ยไงนางบอกว่า ลงทุนหลักพันนะ
เอออันนี้ก็ถือว่า
แต่ได้มาหลักหมื่น
อ่ะก็โอเค
มนต์สิทธิ์
นะ
เจ้าพ่อน้ำสองเดี๋ยวงวดหน้าฉันต้องไปตามพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยบ้างแล้วเผื่อที่เราจะมีโชคกับเขาบ้าง
ลองสักงวดหนึ่ง
ลองสักงวดนะครับ
นะลองตามดูคุณผู้ชมแต่ว่าเอาเท่ากำลังเราไหวนะอย่าไปถึงกับแบบมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านขนาดนั้นนะคะเบากันหน่อย